ก็ ไม่รู้นะคะว่าตอนนี้บวชหรือยังสึกหรือยังอะไรยังไงเพราะไม่ได้ใส่ใจชีวิต
มันซวยมาทั้งปีอยู่แล้ว ซวยมาตลอดเวลา
ค่าบริษัทนี้ยังจะให้เราปิดอีกเหรอ น่าเกลียดไปเปล่าเธอเศรษฐีไม่ใช่หรอ อย่าเป็นปลิงดิ
จะเชื่อเขาหรือเชื่อผมมาคิดเอาเอง
ก็ ไม่รู้นะคะว่าตอนนี้บวชหรือยังสึกหรือยังอะไรยังไงเพราะไม่ได้ใส่ใจชีวิต
จริงๆผมบวชหลายครั้งแล้วไม่ได้แก้อะไรนะ คือมันซวยมาทั้งปีอยู่แล้ว ซวยมาตลอดเวลา
มันมีคนพยายามแบบติดต่ออิงมาตลอดซึ่ง ด่าก็แล้ว ด่าพ่อล่อแม่ก็แล้ว มันไม่จบปล่อยให้มันคุยกับอากาศมาประมาณ3 ปี มันก็ยังคุยได้
ผมไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วมันผ่านไปแล้วนะครับแล้วก็ ทุกอย่างก็ดำเนินต่อไปไม่ได้เกี่ยวอะไรกัน
อิงเป็นพนักงานนะคะอิงไม่เคยเป็นเด็กฝึกงานเลยเขาบอกว่า ให้พนักงานทุกคนเนี่ยเปิดบริษัทเป็นของตัวเองอิงก็อ่ะโอเคณวันนี้อิงจะปิดบริษัทอิงไม่รู้ว่ายอดเงินมันเข้ามาเท่าไหร่ก็ไม่รู้เยอะมากรู้แค่ว่าเยอะมาก แต่ยืดเยื้อมากี่ปีเราก็ไม่รู้อะแล้วก็อยู่ๆจะให้อิงมา จ่ายค่าภาษีค่านู้นค่านี้ให้ใช่หรอ
ณวันนั้นมันคงเป็นเรื่องจริงครับแต่ว่าบริษัทเนี่ยปิดมาตั้งแต่ปี 64 ปีที่แล้ว1 ปีมันอยู่ในขั้นตอนที่ต้องดำเนินการมีเอกสารมีอะไรครบ สิ้นสุดก็จบกันด้วยดีๆไปนะพี่เองก็ไม่เข้าใจอิงเขามาว่าเขามาพูดทำไม
ค่าบริษัทนี้ยังจะให้เราปิดอีกเหรอ น่าเกลียดไปเปล่าเธอเศรษฐีไม่ใช่หรอ อย่าเป็นปลิงดิ
จะเชื่อเขาหรือเชื่อผมมาคิดเอาเอง
แต่แค้นตรงที่ว่า แล้วทำไมวะทำไมกูต้องมานั่งเป็นจำเลยสังคมหาว่ากูเป็นเมียน้อยทั้งๆที่กูหาเงินใช้เองมาโดยตลอด
ธัญญาเขาก็คิดแบบผมเนี่ยนะครับเขาก็จบไปแล้วเขาไม่มีอะไรธัญญาเขาเป็นคนไม่ค่อยติดใจอะไร
แล้วถ้าสิ่งที่อิงพูดมามันผิดจริงๆ ไปฟ้องศาลได้เลยค่ะ
ไม่เอาไม่มีครับ ก็ปล่อยน้อง คือผมพูดอะไรกับเขาไม่น่าจะได้แล้วว่าเตือนเดี๋ยวก็หาว่าอย่างนู้นอย่างนี้อีกไม่เสี่ยงดีกว่า
เฮ้ย เลิกเฟกได้แล้ว
เป็นพระไม่โกรธ ขอให้น้องโชคดีนะ เรื่องพี่พอแล้ว
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ